หรือมีคนเคยบอกหรือเปล่าคะว่า ถ้ามาไม่ถึงร้านนี้ แสดงว่ามาไม่ถึงบางแสนค่ะ หรือเป็นเพราะร้านนี้หรือเปล่านะ ที่ทำให้เราตัดสินใจมาอยู่ชลบุรี เพราะของนัวของแซ่บร้านนี้ ว้าว มาค่ะ วันนี้ดาจะพามากินยำแสนวอนนะคะ นี่ชื่อร้านนะคะ ตรงนี้เลย อันนี้เป็นบริเวณบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ เรามาถึงก็จะ4 ทุ่มแล้วค่ะพี่จ๋าเลิกงานดึกค่ะ ก็เลยแวะเข้ามาดึกค่ะแทนเลือกที่นั่งได้แล้วนะคะ และเพื่อนรักของเราก็มานอนยืดเส้นยืดสายค่ะ เอาบรรยากาศรอบร้านให้ดูอีกครั้งหนึ่งวันนี้คนไม่เยอะนะคะ เมนูแรกที่เราสั่งมาค่ะ เป็นยำแซลมอนค่ะ เพื่อนรักเราอยากกินเอง เมนูที่2เป็นหมึกผัดน้ำดำค่ะ เลิศรสชาติเลิศมากๆที่สุดเลย เมนูที่3ค่ะ เป็นไหลบัวหมูกรอบ หมูกรอบแม่คุณเอ๋ย the best มาก เมนูต่อมา
ไข่ตุ๋น
signature ของร้าน อยู่ในรูปนึกว่าถาดเล็ก
ไอ้เหี้ยขยับไม่ได้
พนักงานถือมาให้เราถึงก็ร้องโอ้ยขนาดเนี้ย มีครบหมดทุกอย่างในจานเดียวแม่โวย เป็นเมนูนี้แหละที่ละฉันอยากมากินร้านนี้มาก เรามาลองกั้งในจานกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นกั้งสุกนะคะ เราเลือกเมนูสุกไปนะคะ เนื้อกั้งแน่นมาก แม่โวยเอ้ยรสชาติถูกใจ น้ำปลาร้าถึงจึ้งมากๆ และนี่หอยนางรม เป็นตัวตัวใหญ่ๆ ไข่ปู ไข่แมงดา แซลมอน ปูอัด ไข่แดงเค็ม ปู หมูยอ หอยแครง ฮอทดอก เนี่ย อุปกรณ์เสริมอะไหล่เยอะมาก มากที่สุดในโลก ไข่ตุ๋น หม้อไฟหมูสับ ราคา 150 บาท มากันไฟล้นๆแบบนี้เลย แล้วก็มาเลือกกินไข่ปลา บางคนเรียกริวกิว บางคนเรียกเรียวเซียวนะ อันนี้จะเป็นเพื่อนรักเราตักไข่ปลาริวกิว ไข่แมงดา แล้วก็แอบจะอยากไปป้อนเรา เรากำลังนั่งกินปูม้าอยู่ แล้วก็ อามเข้าไป ฟินกันเลยทีเดียวเชียวป้อนกันยังกับคนเป็นพิการเลยอะ ดูสิน่ะ เพื่อนรักลองกินไข่ตุ๋นดูไฟร้อนๆแบบนี้
ระวังร้อน
จะเป่าหรือเปล่า อ๋อ เป่าอยู่เนาะ เออ จะได้ไม่ร้อน ร้อนร้อน เอาเป่าอีกนิดนึง อ่ะ เออ นี่ไฟลุกๆแบบนี้เลย เรามาดูกันให้เต็มตา ว่าจานนี้ประกอบไปด้วยอะไร ปลากรอบ ปูม้า กุ้งสุก หอยแครง หมูยอ กั้งสุก ฮอทดอก ไส้กรอกสะดอก ไข่แมงดา แซลมอน ไข่ปลาริวซิว ไข่ปู ปูอัด ไข่แดงเค็ม อันนี้เป็นของหวาน ตบท้ายนะคะเป็นน้ำแข็งใส
เนี่ย
อะไรต้นสั่งอะไรมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คอนเฟกแวร์ก็ไม่รอบอกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ราดคอนเฟกราดโกโก้ครันช์ราดนมข้น
มันเป็นอะไร
เรียกอะไรไปเรื่อยแล้ว กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ ให้ทายว่าทั้งหมดเราเสียค่าใช้จ่ายไปกี่บาทมาทายกัน